อ่ามาเจออาจารย์ตุ๋ยแล้วครับวันนี้คอนบ่ายครับสวัสดีครับอาจารย์ตุ๋ย
ครับ สวัสดีครับ
ได้กี่แต้มนะครับวันนี้
ได้สอง
โอ้โห อย่างไวเลยอาจารย์ตุ๋ยเนี่ย
ได้ตัวหมายหนึ่งตัวหมายคารม
นี่ครับ ไหน โอ้ที่วันนั้นน่ะเหรออาจารย์ตุ๋ย
ครับ
โอ้โหใช้ได้เลยเว้ย
วันคอนเย็นอ่ะไอ้เมื่อวานมาตามอยู่เลยมาถึงก็ค่ำเลิกงานห้าโมงเมื่อวานเนี่ยมา
นี่ครับ
มาถึงประมาณห้าโมงสี่สิบค่ำแล้ว ครับ
ทันไหมไม่ทันเจอไหมเมื่อวาน
ไม่ทัน ไม่เจอนึกว่าหายไปแล้ว
นึกว่าเรียบร้อยแล้วนะ
วันนี้มาแต่เช้าเลยแปดโมงมาถึงนี่แปดโมงครึ่ง
คือว่ามาตื่นพร้อมกันเลย <laughs> เจอกันเลย
เจออยู่ที่นครเดิม
<laughs>
เจอกันที่คอนเดิมวันนี้
อืม
อันนี้ก็เล่นประมาณชั่วโมงเลยนะกว่าจะได้นะ
นี่นะ
บินบินลงบินขึ้นบินลง
โอ้โห กว่า
จะโดดไม่โดดจะโดดไม่โดดอยู่
กว่าจะกว่าจะเหยียบนะอาจารย์ตุ๋ย
ก็จะเหยียบ
เป็นไงดุดุไหมอาจารย์ตุ๋ย
รอ ไม่ดุ ไม่ดุ
ตัวนี้นะ
ไม่เห็นไม่รู้มันเดิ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 นมาแล้วมันก็เฝ้าแล้วก็โดดเลย
อ๋อเอาลอง
มันไม่เข้าตีพะเนียดเหมือนอันนี้เนาะ ไม่โดดเหยียบตีพะเนียด
อืม ลองเอาไปชำดูเผื่อมันขึ้น
ไม่ได้
แต่เสียงดีมากเลยนะอาจารย์ตุ๋ยนะวันนั้นเนาะ
มีขัดสอง
อืม
ขัดสามน่าจะได้ยินนะ
นะอาจารย์ตุ๋ยนอนไม่หลับเลย
อาจารย์เขาลงไปอาจารย์อะไรเขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงเนาะคารมเขาบอก
<laughs>
มันอยู่ห่างเนาะมันไม่ได้เข้ามาสู้
ใช่
แต่ผมได้ยิน
อืม
ไอ้วันนี้ก็ไม่เห็นปล่อยคารมเลย
วันนี้นะ
มีอยู่นิดเดียว
ไม่เหมือนวันนั้นนะนะ
วันนั้นโอ้ยโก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 ้เลย
เนาะ อืม
โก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 ้ทั้งเรียกทั้งครู
อืม
สลับคำ
อ่ะเดี๋ยวไปใส่ก่อนจานตุ๋ยเดี๋ยวไม่ทันจานตุ๋ยวะ
บ๊ายบาย
ครับ ครับผมเจ้าหนึ่งจัดแล้วครับ ตัวนี้ใช้เวลา นานมากเลยครับสามชั่วโมงเลยครับ ตั้งแต่มาเลยครับกลไกมีปัญหาครับผม เหยียบแล้วไม่ลั่นครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอานกลงก่อนครับ นกตัวนี้แก่คูมากเลยครับ นี่ครับโอ้เสียนสอเต็มหัวเลยครับ ดูครับ ตัวนี้ครับหัวดำเลยครับเนี่ย นี่ครับ ครับเจ้าหนึ่งจัดแล้วครับวันนี้ครับแต้มแรกครับใช้เวลานานมากเลยครับ สาเหตุ กลไกพะเนียดมีปัญหาครับ ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเอา นกออกก่อนช่วงเย็นครับ นกกำลังเล่นเลยครับผม ตอนนี้อาจารย์ตุ๋ยกำลัง ไปย้ายนกใหม่ครับ นี่ครับ ปูนกเยอะมากเลยครับเวลาเวลานกขึ้นเล่นเนี่ย ช่วงเย็นเนี่ยคลองลากค้อนเนี่ยครับ ปทุมธานีนะครับ นกเยอะมากเลยครับ ที่นี่มันดีอย่างหนึ่งครับ สำหรับต่างจังหวัดของเราคือว่าช่วงนี้นกกำลัง จะลงครับแต่ที่นี่ อากาศร้อนนกกำลังเล่นครับผม จับเฉลยหรือตัวหมายนี่ เวลานี้แหละครับสุดยอดเลยครับ นี่จานตุยมาแล้วครับ พอดีเจอคนตกเบ็ดครับ ของแสลงครับ คนตกเบ็ดกับคนต่อนกนี้ มันคล้ายๆกับแบบว่าชอบหมายเดียวกันครับผม จานตุ๋ยเป็นไงบ้างครับพานเพชร <laughs> นกงานจานตุ๋ยยอมรับเลยนะผมครับ
ขันลูกไม้
ครับขันทุกไม้ครับนกภูเขา
ปากเบาด้วยปัญหา
ครับ ไอตัวนี้นี่ผมยอมรับเลยครับตัวนี้หมานมากเลยครับตัวนี้เนี่ย
นกมังการนะครับ
ถ้าจะเก็บตัวไม้นี่ต้องยกให้ผ่านเพชรเลยครับ เมื่อเช้านี้ก็ได้ไปแล้วครับ
คารมตัวไหม
ครับ โกโฮโกโกโกนี่โอ้โห
เอาได้
สุดยอดครับตัวนี้ครับนี่ดูครับผม ผม
คูคูก็เอามาแล้ว
ผมก็ไม่รู้ว่ามันลายอะไรยังไงนะครับแต่ดูลักษณะเอาเองครับผม ยอมรับเลยว่าหมานครับตัวนี้ครับ
ตีนใหญ่
ครับนี่ครับตัวนี้ครับ
ตีนดูดูนี่ก้อยใหญ่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆครับ
ตีนใหญ่
ตัวนี้ครับ
ดูตีนเขา นิ้วเขาเนี่ยนิ้วก้อยนิ้วก้อยใหญ่นิ้วนิ้ว
อืม อืม อันนี้มีคู่อ่างนะครับคู่อ่างกี่คำนะอาจารย์ตุย
สามสี่คำ
สามสี่คำครับ
ขึ้นสุดๆห้าคำเนี่ย
บางทีก็มีหลิวตันใช่ไหม
อยู่เฟื่อง
เออหลิวเฟืองหลิวเฟือง
<laughs> อยู่เกียมอยู่เฟื่องอ่ะเขายัง
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เชื่องมากครับนกตัวนี้ครับ เนี่ย ขึ้นทุกไม้แย่แย่ไม่ได้ครับแย่ร้องแย่ร้องครับ
ร้องอย่างไงบุ้งแง้บุ้งแง้
เสียงเล็ก แต่ดูลายเม็ดคอครับสวยมากเลยครับเนี่ยดูลายเม็ดคอครับ
ไทย
เนี่ย นี่เม็ดพริกแดงหมดยันหลังนะครับเนี่ยตัวนี้ กล้องผมอาจจะไม่ดีครับ อืม
ไทยไทยใกล้ๆดิ
อืม ไม่รู้ใกล้
อันนี้ทางนี้ย้อนเสียง
อืม เต็มแล้ว
ต่อไปก่อนต่อไปก่อน ต่อไปก่อน ถ่ายทางนี้
นี่ครับ
โอ้
อืมเม็ดลายเม็ดดูลายเม็ดคอครับผม มานมากครับตัวนี้ผมยอมรับเลยครับเนี่ยไปด้วยกันเนี่ย ผมไม่เคยแซงเขาได้เลยครับ เนี่ย อันนี้นกป่าภูเขาเลยครับเมืองเมืองเมืองกาญใช่ไหมอาจารย์
มังการบงบางตี้บางเต้แหละ
อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ของอาจารย์ บุญทันเนาะสายสี่
อืม ใช้ได้เลยครับตัวนี้
เพชรเกษมแปดสิบแปดสิบห้าเนี่ย
ปากเบามากเลยครับ แย่เป็นร้องแย่เป็นร้องเลยครับตัวนี้ครับ
เบา ผมดูนกไม่เป็นนะแต่ผมชอบมันมันคู่อ่างผมเลยเอามาเฉย
ครับ
แต่ว่ามันเล่นทีแรกก็ยากอยู่ นึกว่าโดนต้ม
โอ้โหนอนตัวนี้เนาะ
<laughs>
<laughs> อย่าไปว่าอย่างนั้นเลยนกฝึกนกฝึก
เอาจริงๆนะ ต้องเพียรเอาออกอ่ะไม่ขันก็ออกไม่ขันก็ออกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ พยายามขยันแย่ขยันแย่
เออไม่ขันวันนี้อาทิตย์หน้าต้องไป
<laughs> ครับ
ไม่ขันก็นั่งนั่งกินเหล้าไปเราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันปล่อยมันอยู่อย่างนั้นน่ะ
ครับ แต่ตัวนี้ยอมรับเลยหมานมากเลยครับผม
มันเป็นแล้วปีหนึ่งแล้วอยู่กับผม
ครับ อืม
ตอนนี้เป็นเนี่ยไม่ต้องสืบเลย
ยอมรับเลย ครับ
อาจจะดิ้นนะเจออาจารย์ไก่
แต่ผมไม่รู้ว่าลักษณะ สนับปีกหรือลายเม็ดคอหรืออะไรยังไง ไม่รู้นะครับ แต่ตัวนี้ยอมรับว่าหมานครับ ถ้าออกคือมีแต้มครับผม อย่างน้อยๆก็หนึ่งแต้มสองแต้ม
อาทิตย์เมื่อกี้ไม่ได้
ต้องมีครับ
อาทิตย์เมื่อกี้ไม่ได้
ครับ น้อยครับที่ที่ที่ไม่มีแต้มเนี่ย ผมว่าน้อยมากครับ
ออกสาย
ครับ
นานขันเพื่อหน้ากล้องด้วยวันนี้ไม้แค่นี้ครับ
อ้าวร้องเลยอ่าโอเคครับผมสุดท้ายครับ ยังเงียบเลยครับเจ้าหนึ่งครับ ไม่ร้องไม่เล่นเลยครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว
สิบห้านาฬิกาแล้ว
อืม
สิบหกแล้ว
อืม
สิบหกเท่าไหร่วะ
ห้าโมงแล้วมั้ง แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ
โอ้ยมีเวลาเยอะสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบหมดแล้ว
อืม แต่ก็
นกเขานอนแล้วช่วงนี้
ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ ก็ถือว่ารีแลกซ์ไป
นี่แหละ
ถ่ายบรรยากาศให้ ได้ชมกันครับ
ทุ่งนานะจานไกล
นี่ครับ อืม นี่ครับ
นั่นแหละวัด
นี่ครับ ทุ่งนาครับ นี่วัด
นั่นแหละ
นี่ครับ สวยมากเลยครับ อากาศยามเย็น เราไม่ได้เน้นว่าต้องได้เฉลยเยอะๆหรอกครับ
อยากออกมานั่งโง่
เอาความสุขครับผม
ๆมาสัมภาษณ์ผมหน่อยดิจานไกลหันมาทางนี้
โอเค ว่าไงอาจารย์ตุ๋ยวันนี้
ผมไม่อยากพูดนะว่ามาต่อนกทำไมบางทีก็ไม่อยากไม่อยากจะได้เฉลยนะอ่ะตอนนี้เริ่มแมวแล้วนะ แต่ในความจริงก็คืออยากออกมาชำระล้างจิตใจอยากออกมาขัดเกลาจิตใจแย่ไม่ทราบขึ้นแล้วก็นั่งดูนกให้มันลืมอะไร สักอย่างในเรื่องงานเรื่อง ชีวิตประจำวันเนาะ
ครับ
ผมก็อยากขอผมก็อยากมีแค่นั้นแหละในในชีวิตบางคนเนาะอยากมีความสุขของตัวเองเนาะ
อันนี้ช่างตุ๋ยนะครับ อันนี้อย่าอย่าล้อเล่นนะครับ อันนี้ของแท้นะครับ ระดับช่างนะครับผม
ไม่เอานะไม่เอาเรื่องงานนะพูด
<laughs> ครับ เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้ง
อืมนั่นแหละ
ยี่สิบปีนะอาจารย์ตุ๋ยนะ ตั้งแต่ปีเท่าไหร่นะ
โอ้ปีห้าสาม
สี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่เจ็ด
ห้าศูนย์ห้าศูนย์พี่
สี่เก้า ปฏิวัติเรายังอยู่ด้วยกันเลยเราเพิ่งย้ายมาเนี่ย
นั่นแหละห้าศูนย์นั่นแหละเราอยู่ตรงนี้ห้าศูนย์ปีห้าศูนย์พอดี
อ่า ใช่
เราอยู่ตรงนี้
อืม
ปีห้าศูนย์
เราอยู่ด้วยกัน พูดถึงว่าเราอยู่ด้วยกันไงอาจารย์ตุ๋ย
สุขทุกข์ยังไงก็นั่นแหละมาถึงตรงนี้ก็นั่นแหละ
ใช่ คำว่ามิตรภาพ
โอ้
ยังไงก็เหมือนเดิมครับ
ผิดถูกขออภัยให้กันตลอด
เราไม่ได้เอาเปรียบหรือเราเสียเปรียบซึ่งกันและกันเนาะ คือว่า
เอ้ย ตัวไหนมา
คำว่าให้เกียรติครับผมสำคัญที่สุดเนาะอาจารย์ตุ๋ยเนาะ
มันต้องเป็นจอมยุทธ
ใช่ ทุกคนต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ
มาอยู่ตรงนี้
อย่า อย่าเอาอายุหรือว่าจะเอา หน้าที่การงานมาคุยถ้าเอาหน้าที่การงานมาคุยหรือเอาอายุมาคุยอำลาพาจากกันด้วยวิวสวยๆครับทุ่งนาครับ
ถ้ายังไงก็
ข้าวกำลังใกล้จะเหลืองครับผม ก็ ฝากติดตามแล้วครับแค่นี้ครับ สวัสดีครับ